NISSAN ALMERA ขับสนุกประหยัดจริงวันนี้นะคะ บอกเลยว่าเรามีตัวนี้ค่ะ NISSAN ALMERA ปี สองพันยี่สิบ ทุกคนค่ะบอกเลยว่าตัวนี้ราคาลดเหลือลงมาแค่ สามแสนกว่าบาทเท่านั้นไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ตัวนี้นะคะเป็นโลโก้เดิมๆเลยนะ โลโก้เก่านะ แล้วก็ กระจังหน้าเป็นแบบ V Motion ด้วยพร้อมไฟตัดหมอกและเรายังมีนะคะ ชุดแต่ง Maximus ให้รอบคันเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะล้อก็ล้อเดิมจากโรงงานนะคะ ไฟเลี้ยวข้างกระจกนะคะ แล้วก็มีกล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา Safety Shield นะคะ และในส่วนนี้ค่ะมีสปอยเลอร์ด้านหลังให้ด้วย ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบอ่าบอกเลยว่าแรงมากอ่ะตัวนี้นะคะภายในนะคะจะเป็นเบาะผ้าสี two-tone นะคะ แล้วก็มีช่องชาร์จ ยู เอส บี ให้ หนึ่ง จุดด้วยนะคะ ดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ ด้านหน้าเป็นพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้จอ touchscreen เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เบาะก็เป็นเบาะผ้าสี two-tone เหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้คือไม่ร้อนแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาออกแบบมาดีมาก และในส่วนนี้นะคะ NISSAN ALMERA ค่ะ รับรถเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ฟรีทุกค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนค่าภาษีพรบซื้อสดไม่บวก แวต เพิ่มรับประกันเครื่องเกียร์ สอง ปี สองหมื่น กิโลค่ะ มั่นใจได้เลยว่าประเสริฐผลยูสคาร์ขายมามากกว่า สามหมื่น คัน และขายมามากกว่า ยี่สิบ กว่าปี มีสาขามากกว่า ยี่สิบ สาขาทั่วประเทศ รถมือสองต้องประเสริฐผลยูสค่ะ